สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมสวนซัมมะปีนะครับผม coffee bar แห่งใหม่ครับ เป็นแลนด์มาร์คที่น่าจับตามองครับผมตอนนี้เป็นเฮือนดิน Coffee ครับผม ฝั่งซ้ายขวาจะเป็นแปลงผักดอกไม้นะครับ ฝั่งซ้ายตะบองเพชรเซลฟี่ครับผม ด้านหน้าก็ดูครับ หนวดเคราฤาษีพร้อมกับบรรยากาศดีๆครับ เสียงนกร้องแมกไม้จักจั่นฝั่งขวาก็จะเป็นซุ้ม ของ พิซซ่านะครับผมและนี่ก็เป็นหน้า ร้านนะครับ ดูครับบรรยากาศร่มรื่นมากครับผม ต้องมาสัมผัสครับ ดูแล้ว ฟินมากครับสำหรับคนที่ชอบ slow life บรรยากาศเย็นๆ soft ๆสบายๆนะครับ ชิลๆนี่ครับเป็นบ่อน้ำตกนะครับผมบ่อน้ำตกตัวนี้ก็จะมีปลาคราฟ
ตัวแรกเอาตัวข้างใต้
วิ่ง ว่ายเวียนวนไปอยู่ในบ่อนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับผมตอนนี้เป็นคร่าวๆนี่ครับเป็นเตาพิซซ่าครับผมเตาพิซซ่าที่ร้านของเรานะครับ มีซุ้มดอกเห็ด อยู่3ซุ้มนะครับ เพื่อให้นั่ง รับชมบรรยากาศ โดยรอบ และนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับผมบรรยากาศร่มรื่นมากครับดูครับ ตอนนี้ก็จะเป็นหน้าร้านนะครับ นี่เป็นในหนึ่งในร้านครับด้านในครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นด้านนอกครับ มีชิงช้าครับผมชิงช้าคู่สำหรับใครที่มาแพ็กเกจคู่นะครับ นี่เป็นมุมกว้างด้านพิซซ่านะครับผมเตาพิซซ่า ตอนนี้ด้านหน้าร้านครับผมจุดมุมนี้หรือว่าจะมา จุด ซ่อนเร้นซ่อนแอบก็ได้นะครับผม